สำบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยพลพิสัยบ้านเฮาครับพบกับรายการคุยข่าวเว้ากันไปนะครับคุยข่าวเว้ากันไปเนาะมื้อนี้จะเป็นวันที่5นะครับเสาร์ที่ 5 กันยายนนะครับ2563นะครับพี่น้องช่วงนี้ก็จะเป็นที่ว่าหยุดหลายมื้อของหลายๆคนนะครับก็ออกไปเที่ยวต่างจังหวัดกันหรือว่าหลายคนไปเฮ็ดงานต่างจังหวัดแล้วก็กลับมาบ้านนะครับพี่น้องก็ เดินทางไปเดินทางมาให้ปลอดภัยนะครับพี่น้องตอนนี้ผมอยู่ที่ วงเวียนอนุสาวรีย์พระยาสุนทรธรรมธาดานะครับ พี่น้องจะเป็นเจ้าเมืองพลพิสัยคนสุดท้ายนะครับพระยาสุนทรธรรมธาดาหรือสกุลชื่อสกุลเดิมจะเป็นคำสิงสิงหศิรินะครับมันก็เป็นตระกูลสิงหศิริเนาะพี่น้องเนาะอ่ะบรรยากาศยามแลงนะครับไทยพลพิสัยกับปิดบ้านปิดร้านรวงกันแล้วนะครับแล้วก็นี่ เพิ่นกระดาขี่รถเล่นแน่ไปออกกำลังกายริมโขงแน่นะครับเขามีหมองออกกำลังกายหลายที่นะมีริมโขงนะครับแล้วก็มีตรงปากห้วยหลวงนะครับตรงร้านนาคาเบิกฟ้า1กับ2เนาะแล้วก็ปากห้วยหลวงแล้วก็จะเป็นที่ สวนสาธารณะวัดหนองเรือค่ำก็มีนะครับแล้วก็ทางบ้านทุ่งทาดก็มีคนไปย่างออกกำลังกายทั้งพูดนะครับ วันนี้เขามาอยู่ตรงทางโค้งพอดีนะพี่น้องเนาะอ้าวได้เมืองบรรยากาศพลพิสัยยามแลงนะครับนี่ จ้า สวัสดีครับมา
สวัสดีครับพี่แอดมิน
สวัสดีครับมา โอ้เพื่อนแวะมาทักทายพอดี
ถ่ายรูปกันเลยเหรอ
นี่ เดี๋ยวก็ไลฟ์อ๋อเดี๋ยวจะอัดวิดีโอจัดวิดีโอสวัสดีครับฮัลโหล เหรอไปไหนกันครับโอ้ยเห็นแต่ใน เฟซไม่ได้เจอตัวจริงมากี่วันครับมาเยี่ยมคุณย่ากี่วันนี่
มาเยี่ยมกี่วัน กี่วันนะ
อ๋อวันหยุดหลายวันเนาะเอาได้พรุ่งนี้ว่างไหมล่ะจะชวนไปทานข้าวพอดีเลยพอดีเลยเดี๋ยวทักไปเดี๋ยวทักไปนะครับพอดีนี่เขาเห็นหมูมากันเลยจอดผ่านกัน <laughs> บายบายครับ <laughs> โอเค ลูกชายก็เป็น เด็กเรียนอินเตอร์ครับเรียนอินเตอร์มันก็เลยเว่าภาษาอังกฤษนำแต่ก็ดีครับเด็กน้อยเขาจะได้เก่งจะได้กล้านะครับพี่น้องนะขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณผู้สนับสนุนเพจของเราอย่างเป็นทางการนะครับขอบพระคุณห้างทองลูกชายแม่ประเทืองนะครับพี่น้อง อยากได้ทองคำแท้ๆสวยๆลายใหม่ๆจากเยาวราชคิดถึงห้างทองลูกชายแม่ประเทืองนะครับอันนี้เขากันยืนอยู่หน้าห้างทองแม่ประเทืองนะครับนี่สาขาแรกจะอยู่นี่นะครับเป็นห้างทองแม่ประเทืองนะครับก็จะเป็นเสี่ยมดดูแลอยู่นะครับถ้าเกิดว่าจะเป็นห้างทองลูกชายแม่ประเทืองจะเป็นของเฮียเตียนแล้วก็เจ๊เกตนะครับ ฝากไปด้วยนะครับแล้วก็จะมีห้างทองแม่ประเทือง3นะครับนี่อยู่ที่บิ๊กซีอัศวรรณพลพิสัยนะครับพี่น้องเป็นห้างทองในห้างนะครับเปิดบริการทุกวันเนาะจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะครับพี่น้องเวลากะ9 โมงจนถึงทุ่มครึ่งเลย จนถึงทุ่มหนึ่งโดยประมาณนะครับ9 โมงถึงทุ่มหนึ่งเนาะ ค่ำๆกับเลิกงานกับปิดร้านอย่างไปได้นะครับพี่น้องแล้วกับวันอาทิตย์เพิ่งก็เปิดนะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนทองคำจำนำได้หมดเลยนะครับทุกอย่างเนาะนี่นะขอบคุณนะครับแล้วก็ขอบคุณร้านเออร์เบอรี่นะครับ วงเวียนนี่ไปได้หลายทางเนาะจะไปเลี้ยวไปทางพ้นกับไปร้านเออร์เบอรี่ก็ได้นะครับสอดออกทางพูดแล้วไปข้ามสะพานห้วยหลวงเนาะพี่น้อง ร้านเอเวอรี่จะเป็นร้าน ชาบูจิ้มจุ่มนะครับ นี่ก็จะมีทั้งสาขาพลพิสัยแล้วก็สาขาหนองคายนะครับ ร้านเอเวอรี่จะอยู่ที่ซอยวัดหลวงซอย 11 นะครับพี่น้องตรงปากห้วยหลวงนอกจะเป็นซอยเจ้าแม่สองนางนะครับ ตอนนี้จะมีเพิ่ม เมนูพิเศษจะเป็นเมนูยำนะครับยำจานละ 59 บาทนะครับพี่น้อง แซ่บๆเลยแล้วก็มีข้าวนี่ข้าว จะเป็นข้าวกะเพราหมูใส่ในถ้วยญี่ปุ่นนะครับพอดีอิ่มเลย 29 บาทนะครับ แล้วก็เครื่องดื่มเย็นๆนะครับ จะเป็น 3 ขวดเพียง 220 บาทนะครับพี่น้อง ก็เป็นตะไปอยู่เนาะแอดมินก็มักอยู่กันว่าเครื่องดื่มเย็นๆแล้วก็แพงแบบนี้นะครับ นะนี่ชมนี้ไปเนาะแล้วก็ขอบคุณประหยัดยนต์นะครับ อยากได้รถมือสองสภาพดีนะครับ นี่ส่งตรงจากกรุงเทพเลยประหยัดยนต์นะครับ จะเป็นสาขาพลพิสัยนะครับเพิ่นมี 3 สาขาเนาะอยู่ที่กรุงเทพ2สาขาใหญ่นะครับแล้วก็เพิ่งมาเปิดตู่อยู่ที่พลพิสัยจะเป็น อยากให้ไทยพี่น้องบ้านเฮาได้ใช้รถคุณภาพดีนะครับ นี่รับประกันไม่มีอุบัติเหตุนะครับ ทุกคันนะครับแล้วก็บริการพร้อมบริการหลังการขายนะครับ นี่ประหยัดยนต์นะครับ แล้วก็แจกทีวีจอ LED 43 นิ้วนะครับพร้อมด้วยตู้เย็นใหญ่เครื่องซักผ้าใหญ่เครื่องเสียงชุดใหญ่นะครับ ที่ประหยัดยนต์ไปสอบถามกันได้เนาะอยู่ใกล้ๆกับ ปั๊มปตททินดุงนะครับ ตรงข้ามกับวัดพระดุงสุข วัดทินดุงนะเนาะวัดพันทินดุงนะครับพี่น้องฝากไปนำด้วยครับกับประหยัดยนต์นะครับ แล้วก็ ขอบพระคุณร้านเจ๊พรนะครับ นี่ลูกชิ้นเจ๊พร มีหมูยอ มีหลายอย่างนะพี่น้องแนวกินแนวแซ่บเนาะผมมาไปซื้อประจำเลยเพราะว่าราคาบ่แพงนะครับถ้าซื้อในห้างก็จะแพงอยู่นะครับแล้วก็ของเพิ่นนี่คุณภาพดีแล้วเพิ่นขายราคาบ่แพงเพราะว่าเขาผลิตเองที่พลพิสัยนะครับ โรงงานเพิ่นเป็นโรงงานได้มาตรฐานนะครับอาจจะอยู่ที่บ้านเวิร์นนะครับพี่น้องแล้วก็แผงนี่แผงเจ๊พรจะอยู่ที่ตลาดชอเจริญนะครับ นี่ตลาดสดประจำพลพิสัยบ้านเฮานะครับ พี่น้องแวะไปอุดหนุนกันได้นะครับร้านเจพรนะครับลูกชิ้นเจพรลูกชิ้นแม่น้องพลอยนะครับอ่ะ นี่ แล้วก็ขอบคุณร้านฮักน้ำภูกระแตนะครับ จะอยู่ที่ ผ่านด่านภูกระแตไปเนี่ยก็จะลงเนินไปอยู่ซ้ายมือนะครับ พี่น้องจะมีป้ายบอกอยู่เนาะฮักน้ำภูกระแตนะครับ จะเป็นหมูกระทะกิโลกรัมละ150 บาทนะครับ นี่ แล้วก็จะมี น้ำจิ้มเด็ดๆแซ่บๆนะครับ ฝากนำเด้อพี่น้องเด้อกับผู้สนับสนุนเพจของเราอย่างเป็นทางการนะครับ แล้วก็หลายๆคนที่ว่าอยากจะให้แอดมินไปซอย รีวิวสินค้าแนะนำสินค้าร้านค้ากิจการต่างๆ หรือว่ามีข่าวสารอย่างส่งมากระบอกได้นะครับ พี่น้องยินดีนะครับราคาผู้ใดเป็นกิจการร้านค้ากับผมจะคิดในราคาพิเศษเนาะถือว่าได้เป็นการสนับสนุนเพจพลพิสัยบ้านเฮานะครับ จะได้อยู่คู่กับไทยบ้านไปนานๆนะครับไปโดนๆเนาะหรือว่ามีข่าวอย่างฝากประชาสัมพันธ์ก็บอกมาได้นะครับ วันนี้ขอบพระคุณมากและสวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยพลพิสัยบ้านเฮาครับพบกับรายการคุยข่าวเว้ากันไปนะครับ นี่กับวันนี้วันที่2นะครับ2กันยายน 2563 นะครับพี่น้องเมื่อวานนี้เลขออกไปแล้วจ้า 9999999 9 9 9 9 7นะครับแล้วก็เป็น 98 นะครับช่วงนี้หลัก9ม้าหลายหลัก8ม้าหลายทุกงวดเลยนะครับอ้าวตอนนี้อยู่ที่ถนนชยางกูลนะครับ จะเป็นถนนเส้นหนองคายบึงกาฬนะครับหนองคายพลพิสัยบึงกาฬเนาะนี่อันนั้นรถมาจากทางแยกนี่นะครับ นี่ รถมาจากทางแยกสี่แยกปั๊มเชลนะครับ ตรงนี้ เป็นอย่างขึ้นรถหลายแห่เมื่อนี้จะมีนี่ตลาดคลองถมนะครับพี่น้อง ตลาดนัดคลองถมนะครับ อยู่ฝั่งโน้นนะครับมื่อนี้เนาะตลาดนัดคลองถมทุกวันพุธกับวันจันทร์นะครับ แต่ว่าวันพุธเนี่ยของจะหลายเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็อ่ะเดี๋ยวจะมีบุญใหญ่อยู่บ้านเฮาวันที่2ตุลาคมนะครับ กับบุญบั้งไฟพญานาคนะครับ เนาะเนาะเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็ เขาซ่อมเรือกันแล้วฝีพายเรือนะครับ ซ่อมกันแล้วเพราะว่าหลังออกพรรษาแล้วก็จะมีบุญแข่งเรือต่อกันเลยนะครับ พี่น้องเออเนาะก็จะเป็นบุญใหญ่ของบ้านเฮานะครับ นี่ อ้าวก็เลยพามาเมืองบรรยากาศเนี่ยเนาะบรรยากาศแบบนี้ ที่พลพิสัยบ้านเฮานะครับ นี่ แล้วหลาย ๆ คนที่ว่าได้เมืองคลิปหมอดูไก่น้อยนะครับ พี่น้องเออเขาจะกลับมาอีกนะครับ วันเสาร์นี้นะครับผู้ใดว่างกลับมาเมืองเด้อนะครับ อยู่ร้านนาคาเบิกฟ้านี่แหละใกล้ๆกับตรงวัดไทยนะครับ พี่น้องอ่ะเพิ่นโทรมาบอกแล้วว่าเพิ่นจะมานะครับคิวเพิ่นว่างแล้วเพิ่นเดินสายทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณกับยอดติดตามนะครับ พี่น้องขอบพระคุณกับยอดวิว ตอนนี้ 6.3 ล้านวิวแล้วนะครับ คนเมืองเข้าชมกว่า6ล้าน3แสนเทือแล้วนะครับ พี่น้องขอบพระคุณหลาย ๆ นะครับ กับการติดตามเพจพลพิสัยบ้านเฮานะครับแล้วก็มีผู้ติดตามเพจตอนนี้ 40,000 กว่าคนแล้ว 42,000 กว่านะครับ ขอบพระคุณหลาย ๆ นะครับเออแล้วก็มีผู้มาขอเลขเยอะด้วยเหมือนกันนะ <laughs> จักถึกแน่บ่ถึกแน่ก็แล้วแต่บุญแล้วแต่ดวงเนาะซื้อขึ้นซื้อลงเอาเนาะพี่น้องเนาะอ้าวแล้วก็ฝากขอบพระคุณนะคะผู้สนับสนุน เพจของเราอย่างเป็นทางการนะขอบพระคุณห้างทองแม่ประเทือง3นะครับในบิ๊กเซียส่วนพลพิสัยนะครับ จะเป็นนี่ห้างทองในห้างนะครับร้านทองในห้างเนาะแล้วกัน เพิ่นจะเปิดทุกมื้อนะครับ จันทร์ถึงอาทิตย์นะครับ ประมาณ9โมงถึง1ทุ่มนะครับ ที่ห้างทองแม่ประเทือง3นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งร้านจะเป็นห้างทองลูกชายแม่ประเทืองนะครับ อยู่ที่เยื้องๆกับบขสพลพิสัยนะครับพี่น้องเออนี่ก็จะมีทองใหม่ๆลายสวยๆจากเยาวราชนะครับ แล้วก็ รับฝากซื้อขายเปลี่ยนทองนะครับ ไปสอบถามกันได้นะครับในราคาพิเศษกันเลยนะครับ สอบถามก็ได้ที่ห้างทองแม่ประเทือง3นะครับ แล้วก็ห้างทองลูกชายแม่ประเทืองนะครับ ร้านในเครือกันนะครับ พี่น้องแล้วก็ขอขอบพระคุณร้านเออร์เบอรี่นะครับ นี่เป็นร้านจิ้มจุ่มชาบูนะจ๊ะ จะอยู่ที่วัดหลวงซอย 11 นะครับพี่น้อง ตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษจะเป็นมียำแซ่บๆจานละ 59 บาทนะครับ นี่ อ่ะ แล้วก็เครื่องดื่มเย็นๆ 3 ขวด 220 บาทนะครับ พิเศษเลยกับที่ร้านเอเวอรี่นะครับจิ้มจุ่มชาบูนะครับพี่น้อง นี่เอาก็ย่างไปแล้วก็ซองเมืองรถน้ำนะ เดี๋ยวรถจะมาสอย ขอบพระคุณร้านเจ๊พรนะครับ ลูกชิ้นเจ๊พรลูกชิ้นแม่น้องพลอยนะครับ เป็นลูกชิ้นพลพิสัยพันธุ์แท้นะครับพี่น้องผลิตเองอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็มีรับมากับรับแต่ของคุณภาพมาขายเนาะนะครับ อยากได้ของอร่อยอร่อยแซ่บๆมาประเภทลูกชิ้นหมูยอนะครับ ติดต่อที่ร้านเจ๊พรลูกชิ้นแม่น้องพลอยนะครับ อยู่ที่ตลาดชอเจริญนะครับ ตลาดสดพลพิสัยบ้านเฮานะครับ แล้วก็ขอบพระคุณร้าน NT Tattoo จ้า NT Tattoo โดยช่างนันแล้วก็น้องติ๋วคิ้วสวยนะครับ จะมีต่อขนตาถาวร ทำคิ้วสวยถาวรนะครับ แล้วก็จะมีเสริมสวยทำเล็บด้วยนะครับ พร้อมกับลายสักสวยๆเท่ๆโดยช่างนัทนะครับ แล้วก็น้องติ๋วคิ้วสวยนะครับอยู่ที่บ้านดอนโพนะครับพี่น้องเป็นย้ายร้านใหม่เนาะโปรโมชั่นพิเศษสำหรับการย้ายร้านใหม่ก็จะเป็น ลดพิเศษเลยนะครับ กว่า 50% เลยทุกรายการนะครับ นี่ไปใช้บริการได้นะครับ นี่เข้าในเพจของน้องติ๋วพรพันธ์นะครับอยากจะจองคิวกันก็ลองไปเข้าไปเมืองกันก่อนนะครับขอบพระคุณนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณนี่ ร้านทางนักภูกระแตนะครับ อยู่ที่ ลงเนินภูกระแตไปอยู่ซ้ายมือนะครับ พี่น้องนี่จะมีหมูกระทะกิโลกรัมละ150 บาทนะครับ นี่ ฝากไว้ด้วยนะครับ ที่ร้านทางนักภูกระแตนะครับ เปิด 10 โมงถึง 4 ทุ่มนะครับ ขอบพระคุณที่สนับสนุนเพจพลพิสัยบ้านเฮานะครับ แล้วก็อยากจะโปรโมทเพจอยากจะ ให้การสนับสนุนก็ยินดีนะครับ นี่แล้วก็อีกหนึ่งร้านนะอีกหนึ่งร้านจ้ะขอขอบพระคุณนี่ประหยัดยนต์นะครับ จะเป็นเต็นท์รถมือสองใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วก็ใหญ่นะครับเต็นท์รถใหญ่สุดในพลพิสัยนะครับพี่น้องนี่จะมีรถมือสองคุณภาพดีจากกรุงเทพนะครับราคาพิเศษนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีของแจกของแถมมากมายเลยนะครับ ทั้งจะเป็นทีวีจอ LED 43 นิ้วนะครับหรือว่าจะเป็นทีวีจอใหญ่แล้วก็ตู้เย็นใหญ่นะครับและมีเครื่องซักผ้าใหญ่ด้วยนะครับ พี่น้อง แวะไปเมืองกันก่อนได้นะครับ อยู่ใกล้ๆกับปตท.บ้านทินดุงนะครับรถสวยๆจอดเมืองนะจอดแวะจอดกันเลยนะครับ มาได้เห็นรถสวยๆผ่านไปผ่านมาแต่แวะจอดถามเมืองก่อนก็ได้นะครับ พี่น้องราคาพิเศษนะครับที่ประหยัดยนต์นะครับ ขอบพระคุณทุกผู้สนับสนุนเพจของเรานะจ๊ะขอบพระคุณนะครับ